ขออนุญาตนะครับ หนึ่งสองสาม
ครับ
ครับผมเพชรอนุวัฒน์ ดอนวัฒน์ยิมครับ
ครับวันนี้มาเหยียบตาชั่งแรกได้เท่าไหร่
เกินจุดแปดครับ
นิดเดียว
ครับ
สบายๆนะ
ครับ
นะครับวันนี้ก็กลับมาต่อยราชดำเนินอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ผลงานหลังๆของเพชรอนุวัฒน์เป็นไงบ้าง
ก็มีชนะพี่ก้องพยัคฆ์แล้วก็แพ้พี่กุมารดอยครับ
เออล่าสุดไปแพ้กุมารดอยช่างก่อนวันหนึ่งนี่
ใช่ ครับ
ใช่ไหมวันนั้นมวยกกทเนอะ
ครับ
ไปโดนนับปะ
ไม่โดนครับ
แต่วูบวาบวูบวาบใช่ไหม
โดนแข้งซ้ายพี่เขาแล้วฟิวครับ
อ๋อเมา เมาไหม
ไม่เมา
ไม่เมาแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
มันโดนแล้วมันแก่งนะมันปิวครับ
อ๋อกระเด็นกระเด็น
ใช่ครับ
อ่ายุบอ่ะนะ
ครับ
พี่เขาแข็งแรงด้วย
นี่คู่เอกนะครับ
แล้ววันนี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
เฮ้ยโอ้โหสิบห้าทำได้เนี่ยสูงเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณร้อยเจ็ดสองร้อยเจ็ดสาม
โอ้โหสูงมากเลยแต่ว่าไม่มีปัญหานะเพราะว่าเราบางเนอะ
ครับ
น้ำหนักลดได้สบายๆวันนี้เจอกับ
ที่ท่าเรือครับ
อ่าด้านหลังเนี่ยเป็นท่าเรือกบวัสดุภัณฑ์ภูเก็ตเดิมเคยเจอไหม
ไม่เคย
เขาฝีมือ
ฝีมือ
ซ้ายนะ ส่วนเรานี่
ขวาครับ
ขวาในเหนียวรูปร่างสูงยาว นะครับวันนี้วางแผนยังไงดี
อะไรยาว ดูเรื่อยๆครับ
ดูเรื่อยๆเสยยะว่าไงบ้าง
ก็ ดูเรื่อยๆก่อนครับ
ดูเรื่อยๆทั้งคู่เลย
ครับ
เอ้ยต้องเดินนะวันนี้
เออจะต้องออกอาวุธบ้างนะอย่าดูอย่างเดียวแต่เขาว่าฝีมือแน่เราต้องเดินนะเนี่ยวันนี้
ครับ
ร่างกายสมบูรณ์ไหม ทุกอย่างพร้อมหมด
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสอง
จากจังหวัด
อุบล
ปล่อยๆกี่กิโลตอนนี้
ประมาณห้าสี่ห้าห้า
เออไม่โตขึ้นเลยนะเนี่ย
ไม่
เออเจอมาสามปีแล้วน้ำหนักนี้เลยนะอ่าฝากแฟนมวย เอฟ ซี หน่อยวันนี้ต่อยคู่เอกด้วย
วันนี้ฝาก เอฟ ซี ดอนวัฒน์แล้วก็ เอฟ ซี เพชรอนุวัฒน์นะครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับโอเคสู้ๆน้องชาย
ครับนี่ครับนี่เนื้อตัวนะฮะเนื้อตัวคู่เอกนะครับนี่ปึ๊กไม่ปึ๊กดูเนื้อตัวก่อนนี่ปึ๊กไม่ปึ๊กดูนะเกินเท่าไหร่นี่
เกินอยู่จุดสองครับผม
โอเคไปไปไปแนะนำตัวก่อนทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับผมเพชรทะเลออกจากเสียงครับผม
เพชรท่าเรืออกิจเกษมเมื่อก่อนเพชรท่าเรือนะ
เอ่อ
กบ
กับว่าครับภูเก็ตครับ
แต่ว่ายังสนับสนุนเหมือนเดิมนะ
ครับผม
รอบนี้เราซ้อมอยู่ไหน
ก็อยู่สนุกน้อยครับ
อ๋อซ้อมกับพี่หนุ่มน้อยขยายกูปั๊มเพียบไปดิ
เปรียบครับผม
ฝรั่ง
ฝรั่งเยอะครับ
โอ้ยคอแข็งนี่ไหมคอแข็งในปึ๊กเลยนะดีไหมเรารอบนี้ดีกว่ารอบที่แล้วไหมร่างกาย
ครับผม ดีกว่าดีกว่า
ดูดิเนื้อตัวปึ๊กไม่ปึ๊กดูให้ทางบ้านดูหน่อยเนี่ยปึ๊กไม่ปึ๊กนะนี่เพชรท่าเรือเมื่อเช้าเหยียบแล้วช่างไปไง
เอ่อร้อยสิบห้าจุดศูนย์จุดหนึ่งครับ
ชกร้อยสิบห้าได้
ครับ
คุมกี่โลคุมกี่โลร้อยสิบห้าเนี่ย
เออสามกิโลเองครับ
น้อยนะนึกว่าคุมตั้งหกเจ็ดโล
ครับ น้ำหนักน้อยอ่ะ
เมื่อเช้าเกินอยู่เท่าไหร่
เออเพื่อจุดจุดหนึ่งครับผม
ตอนนี้อยู่จุดหนึ่งนะ เราเป็นมวยประเภท
เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
นะ
เตะซ้ายต่อยซ้าย
คู่ต่อสู้มันมีอะไรบ้างเพชรอนุวัฒน์เนี่ย
มีเข่าอ่ะ
มีเข่ารูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้าถ่ายรูปแล้วนะ
ครับผม
เราลอยกว่าเขาหน่อยไหมหรือว่าเขาลอยกว่า
เออเขาร้อยกว่าเยอะ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบห้าให้ผมครับ ยี่สิบสองครับ
เป็นไงสามฟอร์มหลังเป็นไงบ้างชื่นใจไหมหรือว่าไม่ชื่นใจ
เช่นใจครับ
<laughs> ชนะกี่ไฟ
ชนะเอ่อมาสามครับ
ชนะสามไฟชนะมากี่ไฟติดเลยเนี่ย
ชนะ มาสี่ไฟต์อ่ะ
สี่ไฟร้อยสิบห้าหมดเลย
ไม่ครับร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปด
อันนั้นคือปล่อยไปชก
ครับ
เวทที่ดีที่สุดคือ
ร้อยสิบหกร้อยเจ็ดร้อยสิบ
ประมาณนี้นะร้อยสิบห้าร้อยสิบหกนี่สิบห้านี่ครั้งแรกไหมเนี่ย
ครั้งแรกครับผม
ในรอบกี่ปี
หลายปีครับ
หลายปีนะโอ้แสดงว่าร่างกายดีๆมากเอาลูกหลานจากจังหวัด
ครับ ระนองครับ
งัดอะไรไปสู้กับเพชรอนุวัฒน์วันนี้
เออวันนี้ก็ต่อยตามสไตล์ตัวเองครับผม
สไตล์ตัวเองคือถอยไปเรื่อย
ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะถอยเรื่อยไปได้นะระดำเนินนะ
ครับ
ถอยเรื่อยรอแพ้นะ
ไม่ไม่ถอยครับ
ไม่ถอยนะ
ครับ
ยืน
เตะซ้ายครับผม
เออยืนเตะซ้าย
ครับ
กลางเวทีเลย
ครับผม
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ระนองครับผม
ว่าคนระนองเชียร์หน่อยครับเวครับ
ฝากเป็นมวยชาวน้องทุกคนช่วยเชียร์ผมนะครับวันนี้ครับเต็มที่นะครับผม
อ่าในหันหลังไม่ได้ดูที่จังบ้านนี่นี่ครับนี่ครับเรือเตือนเพชรท่าเรือครับอ่าชอบก็จิ้มไหมนะโอเคขอบคุณมากน้องใจครับโชคดีครับเอา